สวัสดีครับท่านที่เตรียมสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ในการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับหลังจากปีใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสนามแรกนะครับเราจะ ได้สอบใบอนุญาตแบบ รุ่นนะครับที่เรียกว่าตัวรุ่นนะครับที่มีการสอบสองสนามก็คือภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัตินะครับในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกแปด นี้นะครับจะเป็นการสอบนะครับแบบรุ่นเนี่ยนะครับภาคทฤษฎีรุ่นที่ หกสิบสี่ นะครับรุ่นที่ หกสิบสี่ เนี่ยหลังจากที่เราสอบสนามล่าสุดนะครับสนามสอบที่เปิดตอนปลายปี หกเจ็ด นั้นเป็นภาคปฏิบัติของรุ่นที่ หกสิบสอง นะครับเป็นภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสอง แล้วก็ข้ามมานะเป็นทฤษฎีรุ่นที่ หกสิบสี่ ในต้นปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ หลังจากนะครับที่สอบใบอนุญาตแบบภาคทฤษฎีนะรุ่นที่ หกสิบสี่ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกแปด ที่จะถึงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คาดว่านะคาดว่าการสอบภาคปฏิบัตินะครับรุ่นที่ หกสิบสาม นะครับปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสาม ก็จะตามมานะอาจจะเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยการเปิดสอบนะ ใบอนุญาตแบบฝึกงานมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับครั้งที่ หนึ่ง ของปี หกสิบแปด นะครับก็จะไล่สนามทฤษฎี หกสิบสี่ นะครับปฏิบัติ หกสิบสาม แล้วก็ฝึกงาน หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง ของปี หกแปด นะครับการสอบก็จะไล่เรียงมาในครึ่งปีแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ทฤษฎี หกสิบสี่ เนี่ยสอบก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่า สิบเก้า มกราคม หกแปด นี้จะสอบแล้วแต่ว่า กรณีของภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสาม นะครับกับ ฝึกงาน หนึ่ง ปีนะครับครั้งที่ หนึ่ง ของปี หกแปด เนี่ยอะไรจะสอบก่อนสอบหลังเนี่ยรอนะดูประกาศจาก สำนักฝึกอบรมวิชาว่าความสภาทนายความอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ว่าท่านจะสอบภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสาม หรือว่าท่านจะสอบแบบฝึกงาน หนึ่ง ปีนะครับครั้งที่ หนึ่ง ของปี หกสิบแปด นะมาถึงตอนนี้นะครับเลยครึ่งเดือนมกราคม หกแปด มาแล้วเนี่ยก็เรียนตามตรงว่าต้องเตรียมตัวแล้วแล้วท่านที่สามารถสอบได้ทั้งภาคปฏิบัตินะครับแล้วก็สอบได้ทั้งกรณีฝึกงาน หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับท่านสามารถเตรียมตัวแล้วสอบได้ทั้งสองสนามเลย นะท่านที่จะสอบได้หลายๆสนามเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านที่รักษาสถานภาพคือสอบภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ไม่ผ่านนะครับมาถึงรุ่นนี้ก็เป็นปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสาม แล้วก็ท่านที่สอบใบอนุญาตแบบฝึกงาน หนึ่ง ปีมาอยู่ตลอดนะครับหรือว่าอายุการฝึกงานเพิ่งครบในช่วงต้นปี หกสิบแปด เนี้ยก็จะมีโอกาสได้สอบแบบ ตัวปีนะครับครั้งที่ หนึ่ง ของปี หกสิบแปด นะไม่ว่าท่านจะสอบปฏิบัตินะครับหรือว่าจะสอบแบบฝึกงาน หนึ่ง ปีที่เรียกว่าตัวปีเนี่ยนะครับ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแม้ว่าสนามสอบจะต่างกัน แต่ว่าการเตรียมตัวของคนสอบตั๋วปีกับคนสอบภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับไม่ต่างกันเพราะว่าใช้แบบพิมพ์นะแบบพิมพ์สารนะครับในการเขียนตอบข้อสอบในสนามสอบต้องใช้แบบพิมพ์สารในการเขียนตอบข้อสอบนะครับเหมือนการทำงาน นะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสามารถเตรียมตัวด้วยกันได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือว่าเวลาคนสอบใบอนุญาตแบบฝึกงานหนึ่งปีเนี่ยนะครับจะหาข้อสอบเก่าเนี่ยนะไม่ได้มีข้อสอบเก่าจำหน่ายนะครับสำนักฝึกอบรมไม่ได้พิมพ์ข้อสอบคนสอบตั๋วปีนะไม่ได้พิมพ์ข้อสอบตั๋วปีมาจำหน่ายนะครับคงมีเพียงแต่ข้อสอบภาคปฏิบัติดังนั้น เมื่อมีข้อสอบภาคปฏิบัตินะครับคนสอบตั๋วปีก็ต้องจำเป็นนะครับไปเอาข้อสอบภาคปฏิบัติมาฝึกเขียนนะครับฝึกเขียนคำตอบ นะอันนั้นก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนหกแปดนะครับแต่ที่อยู่ตรงหน้านะฮะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสอบใบอนุญาตก็คือภาคทฤษฎีรุ่นที่หกสิบสี่นะครับทฤษฎีรุ่นที่หกสิบสี่ เอ่อพวกเราเชื่อไหมฮะว่ามีนักศึกษาหลายท่านนะครับท่านที่เตรียมตัวสอบเนี่ยหลายท่านไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่า คนที่สอบตั๋วรุ่นนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะตั๋วรุ่นคือ ใบอนุญาตนะฮะหรือตั๋วที่ต้องสอบสองสนามนะครับก็คือสอบทฤษฎีก่อนนะครับผ่านทฤษฎีแล้วไปหกงานเอาไปฝึกงานหกเดือนนะครับแล้วจึงมาดูว่าสอบภาคปฏิบัตินะครับก็เท่ากับว่า สอบทฤษฎีนะฝึกงานหกเดือนแล้วก็มาสอบภาคปฏิบัติสอบสองรอบนะครับ ระวะระยะห่างระยะระหว่างนะระหว่างการสอบทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยคั่นด้วยการไปฝึกงานนะครับส่วนกรณีตั๋วปีนะกรณีตั๋วปีนั้นนะครับก็ ต้องลงทะเบียนเริ่มฝึกงานก่อน เมื่อฝึกงานหนึ่งปีครบนะครับ ท่านจะฝึกจริงท่านจะฝึกไม่จริงท่านจะไปฝึกแค่สัปดาห์ละหนึ่งวันสองวันอะไรก็แล้วแต่ เมื่อท่านระยะเวลาการฝึกงานครบหนึ่งปี ท่านรอเขาประกาศนะว่าจะให้คนที่อายุงานครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับสามารถมาขึ้นทะเบียนสอบนะตั๋วปีได้แล้วหรือยังก็จะมีสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งของปีกับครั้งที่สองของปีในช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับปีหนึ่งก็จะสอบสองครั้งดังนั้นท่านที่ อยากจะ สอบใบอนุญาตแบบฝึกงานหนึ่งปีเนี่ยท่านก็เริ่มได้ด้วยตัวเองทันทีนะครับไม่ต้องรอเขาประกาศมาขึ้นทะเบียนเพื่อฝึกงานได้เลยแต่ก็ต้องมีสำนักงานนะครับทนายความที่รับฝึกงานนะอันนี้เป็นสิ่งที่ แยกความแตกต่างนะครับปัจจุบันนั้นคนที่เข้ามาสอบสอบได้ทั้งเลือกได้ทั้งตั๋วรุ่นนะครับภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติแล้วก็ลงทะเบียนสอบตั๋วปีไว้ด้วยในคราวเดียวกันเริ่มระยะเวลาฝึกงานตอนไหนก็ได้นะครับก็จะฝึกยาวกว่านะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือความต่างนะครับท่านใดที่ยังรู้สึกไม่เข้าใจนะครับหรือว่ารู้สึกว่า มันไม่เก็ตเนี่ยนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจสำนัก เพจ กฎหมายกึ่งสำเร็จรูปนะครับของติวเตอร์หนุ่ยนะครับสามารถพูดคุยกันได้ไลน์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยยังสับสนในประเด็นนี้อยู่ นะครับ